อ่ะนี่นะทุกคนอืมเป็นเวลา บ่ายสามสี่สิบเอ็ดนาที
นี่แหละ
คือเราสั่งของมาแล้วมาพอดีเลยมา
อืม
เดี๋ยวเออแก้เพื่อนี่
เออพี่
นี่เหรอ
วางนะพี่ เออ
โอ้
โอ้ย จริงอ่ะ
นี่ทุกคน
ส่งมาจากไหนกรุงเทพ
บางแคกรุงเทพ
เขตบางแค
โอ้ยตายเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่น่ะ โอ้ย
เออ
สอง
เย้ย
สองพวง
เออ มาแก ไอ้นี่ก้อนหนึ่ง
อุ้ยเออ
ท่ายพันนี้เลยอันนี้ด้วย
ดีอะสวยอะ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้าปกอ่ะอืม
อืม
พันนี้ ตื่นเต้นนะ
จริงจ้ะ
พวงละสามสิบ
อ่าไม่ใช่เตงนะจ้ะ
ไม่เตะแล้ว
โชคดีไม่มีขาส่ง
เขาโง่มาดิ
จริงอืม จริงเรามีอันทับกันล้านนะ
โอ้ย โอ้ โอ้มาดีอยู่นะเนี่ย อืม โอ้ เนี่ยโป๊ะอ่ะ
อ่ะ อ๋อ อ่ะเออใช่เหรอ
อืม
แต่ว่าไม่ช่อยคอยชาร์จอ่ะพี่
ก็ช้างอ๋อรอลุน
เดี๋ยว อืม
ตื่นเต้น
อ่า
เอาอันนี้ก่อนเนาะ
เออชอบชอบ อุ้ยระวังนะ
อืม
มีดมีด
มีป่ะ นี่น่ะ
นั่น
ตื่นเต้นเกิน เราไม่เคยสร้างเลย
ใช่ เหมือนที่แม่ยาเคยซื้อนะ
หวางเลยนะ
อุ้ย สวยอยู่นะเว้ย
โอเค อยู่ เห็นหน้าเห็นคลิป
เห็นเห็น อืม ส่งไปได้เลยพี่
ได้ไหน
โอ้ยตายตาย พวงห้วยกุ้ง
เอาแก้ปันนี้อยู่
ก็
ส่ง
<laughs> คลิปเดียวตั้งแต่คลิป อ่า ชุดเดิมตั้งแต่อัดโครง
มาจากลำปาง ตื่นเต้นโอ้
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยเฮียเข้าไอ้นี่มา โอ้
อุ้ย
พันอยู่อ่ะ สวยนะ
จริง
เออแค่ก่อนเออ
กดค้าง
ไอ้ต้องเอาย่างไว้
โอ้ยใส่ยังอ่ะทุกคนกดค้างไหม
กดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเรียมเลยนะ
อืม
กดอยู่นะ โอ้ยตาย
เออ
จริงอ่ะ
สวยนะ
อืม
อ่ากี่แบบหกสิบห้า
พันนี้แหละที่แม่ยาซื้อมาแล้วเราไอ้นี่ทำพัดเตก
โอเค
<laughs> อาจจะอยู่ได้นานนะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้เย้ยยัน
หัวเจ้ยอุ้ยจริงอันเป้งอ่ะ
โซ่เลย
อุ้ย จริงจริง
เทียนแก ตื่นเต้นก็ไม่ใช่เลยหรอก ก็ตื่นเต้นนะ
ฮ่า
ฮะ เลยอ่ะ
หรือลืมกด ไอ้นี่
สต็อป
อืมไม่ใช่ลืมกดไอ้นี่
ต่อ นี่
ไหนอะไหน
โอ้ย
โอ้ยเอออันไป โอ้ยตายเออ
โอ้ย
อุ้ย
คิดถึงมาก
จริง เออโอ้ยตายโดนเสื้อพี่ไปถีขาวข้าวไป
ได้อยู่
โอ้
ย่อยอย่างน้อย
อืม
อีกพวง ไม่มีสีข้าวอ่ะ
อ่ะทีนี้ก็เหลือแต่ไม้ของเราแล้ว
อ่า
ฮ่า แล้วไม่มีตังค์จ่ายไหมวะ
เอา
อ๋อมีอยู่มีอยู่ เอาไหนอ่ะ
หืม
นี่สิ ตังทอน
ไว้นั่นไม่
ไว้ไหนเนี่ยวะ ตังทอนอยู่ไหนอ่ะเอาไอ้เรื่องนี่
ทัน
ผ่านเหรอ อุ้ย นี่มาตรงนี้เอาตรงนี้ เอานี่ พี่ไปถีไอ้นี่เลย
อ่า จริง
โอ้ย
ถ้าไอ้พันนี้เอาเหรอหน้าป๊อก
โอ้ได้นะ
ไม่เอาผันนู้นนะ
เอาให้กูจับแล้วมึงท่ายเลยนะปอก
ได้แล้วอ่ะ
อืม ได้แล้วทุกคน
โอ้ยอืมเท่านี้แหละ
อ่ะ